สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชังนุพารวยมาแล้วครับกับเลขทดลองออกระวังออกจรงิงงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช2568สําหรับงวดนี้นะครับเป็นสลักสัญจรออกอยู่ที่พังงานะครับผมสําหรับนะครับเลขทดลองออกหรือว่าเลขลับเลขวงในจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาทําการทดลองออกขอย้ํานะครับว่าเป็นเพียงเลขทดลองออกจากช่องชังนุพารวยแต่ระวังออกจริงไปรับชมการทดลองออกพร้อมๆกันเลยครับคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นั้นเจ้าหน้าที่จะทําการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขละก,กันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสียงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวสองครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ4 0 0พบาทค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5 ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะทําการหมุนอุปกรณ์ออกรางวันให้ลูกบอลหมายเลขคราก,กันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคราก,กันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะแล้วเจ้าหน้าที่จะนําลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1 รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก0ูนย์สาเจ็ย์าเจ็ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่1เลขที่ออก 0, 37, 0 37. อูนย์สาเจด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสียงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวาัลหลักใดออกรางวาัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวาัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัเลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหกเจ็ดห้าหเจ็ดห้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหกเจ็ดห้า รางวัลเลขกหน้าสตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเล็กท้าย3ตัวนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสี่พบาทค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3มหลักที่ห้าและหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่สามสองสี่สามสอฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่1เลขที่ออกสี่สามส ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสียงหยิบลูกยางหมายเลขประจําหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเล็กท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเล็กท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสมตัวครั้งที่สองเลขที่ออก6กส6มศูนยาฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่สองเลขที่ออก 6, 30, 6 30. อกส รางวัลเล็กท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทําการออกรางวัลเล็กท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ2,000บาทค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6 ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6และหลักที่สามนะคะออกรางวัลเล็กท้ายสองตัวพร้อมแล้วจะออกรางวัลเล็กท้ายสองตัว เลขทดลองออกรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่1มีนาคมพุทธศักราช2,568เลขที่ออก7-3 7-3ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่1มีนาคมพุทธศักราช2568เลขที่ออก7-3 รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเล็กท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเล็กท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทําการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่งเมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสียงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฟ้าตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักคะ่ะเลขทดลองออกรางวันที่1งวดวันที่1มีนาคมพุทธศักราช2568เลขที่ออก104 460 104460ฟังอีกครั้งค่ะเลขทดลองออกรางวัลที่1งวดวันที่1มีนาคมพุทธศักราช2568เลขที่ออก104460